สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับทุกท่านทั่วประเทศได้รับทราบ เนื่องจากว่าหลายๆคนก็รอคอยเกี่ยวกับเรื่องของว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ซึ่งเมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ ก็ได้มีรายชื่อประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งนั่นก็คือนายเศรษฐาทวีสินที่ได้รับความเห็นชอบให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ นั่นเองนะคะ โดยนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย ได้รับความเห็นชอบด้วยคะแนนเสียงข้างมากเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย สำหรับการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบที่ สาม เมื่อวานนี้นะคะ การประชุมร่วมกันของรัฐสภาเริ่มขึ้นเมื่อเวลา สิบ นาฬิกา โดยมีนายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานรัฐสภาเป็นประธานการประชุมในวันนี้ มีวาระสำคัญก็คือการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองเจ็ดสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ทั้งนี้ประธานรัฐสภาได้มีการเปิดให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสนอชื่อบุคคล ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีต่อที่ประชุมรัฐสภา โดยนายชลน่านศรีแก้ว สสจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย ได้ลุกขึ้นเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินเป็นบุคคลที่สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีโดยการประชุมรัฐสภากำหนดกรอบระยะเวลาการอภิปรายเกี่ยวกับผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีไม่เกิน ห้า ชั่วโมง แบ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา สอง ชั่วโมง และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สาม ชั่วโมง ซึ่งภายหลังที่ที่ประชุมรัฐสภาได้เปิดให้อภิปรายผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐสภาครบแล้วนั้น ผู้สื่อข่าวก็รายงานมาว่านายวันมูฮัมหมัดนอมทาก็เริ่มเปิดให้สมาชิกรัฐสภาแสดงตนเพื่อนับองค์ประชุมโดยมีสมาชิกรัฐสภาทั้งสิ้นรวมทั้งหมด เจ็ดร้อยห้า คน จากนั้นประธานรัฐสภาได้เปิดให้สมาชิกรัฐสภาลุกขึ้นขานชื่อลงมติเป็นรายบุคคล โดยผู้ที่ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ จะต้องได้รับคะแนนเสียงเห็นชอบจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงขึ้นไป หรือเกินครึ่งของคะแนนเสียงทั้งหมดในรัฐสภา อย่างไรก็ตามล่าสุดผลโหวตนายเศรษฐาทวีสินก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยเรียบร้อยนะคะ หลังจากการประชุมร่วมรัฐสภาลงมติเห็นชอบด้วยคะแนนเสียงข้างมาก โดยได้รับเสียงโหวตจากสวเกิน หกสิบเอ็ด เสียง และเมื่อรวมกับเสียงจาก สิบเอ็ด พรรคร่วมรัฐบาลอีก สามร้อยสิบสี่ เสียง ทำให้มีเสียงเกิน สามร้อยเจ็ดสิบสี่ เสียง ตรงนี้ก็เลยทำให้นายเศรษฐาทวีสินได้รับเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ เรามีสิทธิ์ที่จะลุ้นสำหรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท รวมถึงนะคะมีรายงานจากทางพรรคเพื่อไทยเกี่ยวกับการที่นายสุชาติธาดาธำรงเวชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีการกล่าวถึงกรณีที่รัฐบาลรักษาการประยุทธ์จันทร์โอชาได้ปรับเกณฑ์สวัสดิการผู้สูงอายุว่าไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับเกณฑ์ใหม่ของกระทรวงมหาดไทยที่ต่อไปผู้สูงอายุจะต้องมีการพิสูจน์ความจนก็คือต้องพิสูจน์ก่อนว่ามีรายได้หรือไม่มีรายได้หรือว่ามีรายได้แล้วเพียงพอต่อการดำรงชีพหรือไม่ผู้นั้นถึงจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะผู้สูงอายุทุกคนที่เป็นคนไทยแล้วมีอายุเกินหกสิบปีขึ้นไปจะได้รับสวัสดิการหกร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทตามช่วงอายุแต่ถ้าหากว่ามีการปรับเกณฑ์รับเบี้ยผู้สูงอายุใหม่ก็จะทำให้มีผู้สูงอายุอาจจะถึง สิบ ล้านคนนะคะเพราะจากที่เขาคำนวณในช่วงนี้เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมี หก ล้านคนแล้วล่ะที่จะไม่ได้รับเงิน หกร้อย บาทตรงนี้ซึ่งทางด้านนายสุชาติก็มีการกล่าวไว้นะคะว่าถ้าหากว่าท่านได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งท่านเนี่ยเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอยู่แล้วนะคะก็ไม่แน่ท่านอาจจะได้ขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนื่องจากว่าท่านเป็นคนของพรรคเพื่อไทยนั่นเองและท่านก็ได้มีการออกมาชี้แจงว่าหากกระผมมีโอกาสได้เป็นรัฐบาลเองในอนาคตกระผมจะมีการเปลี่ยนเบี้ยผู้สูงอายุจากหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทเป็น สามพัน บาทต่อเดือนโดยเป็นบำนาญของประชาชนที่เป็นสิทธิ์ของคนไทยโดยรัฐบาลจัดสรรเงินให้ไม่มีบุญคุณซึ่งตรงนี้นะคะท่านก็จะปรับโครงสร้างรายจ่ายของรัฐบาลที่ฟุ่มเฟือยซ้ำซ้อนและไม่จำเป็นลงนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะในเร็ววันนี้เราก็น่าจะได้ยินข่าวสารในเรื่องของบำนาญทั่วหน้า สามพัน บาทจากพรรคเพื่อไทยเป็นที่แน่นอนเนื่องจากว่าท่านสุชาติธาดาธำรงเวชได้มีการกล่าวไว้เมื่อช่วงประมาณวันที่สิบห้า สิงหาคมก่อนที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลว่าถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลก็จะมีการปรับเบี้ยผู้สูงอายุตรงนี้ให้ได้รับ สามพัน บาทต่อเดือนนั่นเองนะคะและนโยบายเด่นๆของพรรคเพื่อไทยที่มีการแจ้งไว้ว่ายืนยันจะทำทันทีถ้าหากว่าได้จัดตั้งรัฐบาลตรงนี้ก็คือหนึ่งเลยจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนสอง รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย สาม ค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาทต่อวัน ภายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ สี่ คนที่จบปริญญาตรีหรือรับราชการเงินเดือนเริ่มต้นจะสตาร์ทที่ ส สองหมื่นห้าพัน บาทภายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ต่อมานะคะที่ใครรอคอยกันแน่ๆตรงนี้ก็คือเรื่องของกระเป๋าเงินดิจิตอลมีการเติมเงินให้ หนึ่งหมื่น บาท โดยจะให้คนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปจะได้รับทุกคนทั่วประเทศนะคะ และต่อไปนี้จะมีการใช้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทั่วไทยได้เลย รวมถึงมีการยกเลิกการเกณฑ์ทหารและเปลี่ยนมาเป็นระบบสมัครใจนั่นเอง อันนี้ก็เป็นนโยบายเด่นๆของพรรคเพื่อไทยที่มีการหาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชน และตอนนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับพรรคเพื่อไทยที่ได้จัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว รวมถึงนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย นายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนั่นเองค่ะ สำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ